สำหรับคลิปนี้นะก็จะเป็นอาทิตย์ที่ แปด นะของเกม Moon Knight Oni Slayer นะครับ ซึ่งนะผมเพิ่งทำคลิปในส่วนของสัปดาห์ที่ เจ็ด ผ่านไป ไม่กี่ชั่วโมงนี้เองนะครับ ก็ต่อเนื่องนะต่อเนื่องนะว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะ ก็ อย่างแรกเลยนะ ผมเพิ่งเปิดมานะ ก็คือผ่านมาแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งได้นะ ก็คือตอนนี้คือสามทุ่มนะประมาณนี้นะก็มันรีตอนสองทุ่มด้วยกันเนี่ยนะ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เปิดมาปุ๊บก็มีเครื่องหมายตกใจหลายๆอย่างเลยนะครับ แต่อย่างอื่นเนี่ย ว่าให้ว่ากันนะ แต่วันนี้เนี่ยนะในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูในส่วนของอะไรครับ กิจกรรมนะ กิจกรรมอะไรบ้างครับ หนึ่งในส่วนของการรีในส่วนของ อาทิตย์เนี่ยอาทิตย์ที่แปดเริ่มต้นมากับในส่วนของที่บวกค่าพลังมากที่สุดคืออะไรครับ ในส่วนของอาหารนั่นเองนะ ในส่วนนี้เนี่ยในตรงนี้เนี่ยบอกได้เลยนะว่าตันไปแล้วนะถ้าหากเพื่อนๆเห็นนะมันจะมีในส่วนตรงเนี้ยนะสิบสองครั้งด้วยกันนะ ตอนนี้ในเซิร์ฟที่แปดเนี่ยนะมาอยู่ในส่วนของ อ่าหน้าที่หกแล้วนะครับ ซึ่ง ทำ quest เสร็จแล้วเนาะหลายๆอันเนี่ยนะก็ทำ quest เสร็จเรียบร้อยนะเหลือแต่ปลดล็อกนะในส่วนตรงนี้นะเนี่ยนี่ครบเกือบหมดแล้วนะครับ ก็อาทิตย์ถัดไปก็เนี่ยก็สบายๆก็ยังเหลืออีกประมาณ เกือบ สองพัน เนอะแต่ว่าถ้าหากว่าทำไปเรื่อยๆเนี่ยในอาทิตย์นี้ผมคิดว่า สองพัน อีก สองพัน เนี่ย สบายๆนะสบายๆในส่วนตรงนี้นะก็นะสำหรับในส่วนของหน้าที่หกนี่นะครับก็มีในส่วนของอะไรครับ unlock นะในส่วนของ Hill Hell นะ Hell Supply เนี่ย Supply นะตรงนี้นะกดรับไปเลยเนี่ยตรงนี้นะเรามาดูกันว่ามัน unlock อะไรนะในส่วนตรงนี้นะ อ่า นะครับก็ อ๋ออันนี้นะในส่วนตรงนี้นะก็คือของมันน่าจะมีลุงของลุงใหม่นะปลดล็อกในส่วนตรงนี้นะครับและที่สำคัญนะมันมีฟรีให้เรานะอย่างละอันนั่นเองนะครับตรงนี้นะ อ่ะเดี๋ยวมาเปิดกันนะอดใจรออีกนิดนึงนะว่าเดี๋ยวเรามาเปิดนะในส่วนของ อาหารกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะมาอาหารเนี่ยผมต้องมาคุยเรื่องอะไรครับเรื่องเกี่ยวกิจกรรมในอาทิตย์นี้นะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอาทิตย์นี้นะ สำหรับนะอาทิตย์ทุกอาทิตย์เนี่ยมันเราสามารถเก็บในส่วนของเพชรได้เยอะมากๆนะ ผมจาก จากที่ผมซื้อพวกนกเขียวอะไรไปเนี่ยนกเขียวดาบเขียวไปเนี่ยได้ให้ห้าสิบเศษเนี่ยนะก็สองหมื่นสี่หมื่นนะหมดไปสี่หมื่นได้เลยนะครับแต่ว่า ไม่สองสัปดาห์เนี่ยผมสะสมเพชรนะประมาณแปดหมื่นนะนะฮะตรงส่วนนี้เนี่ยผมคิดว่าเกมนี้ให้เพชรเยอะมากๆเลยนะเราสะสมมาโดยที่ไม่ใช้อะไรที่แบบว่าไม่จำเป็นนะก็สามารถเก็บเพชรได้อย่างผมนะในส่วนตรงนี้นะอ่ะเรามาดูในส่วนของกิจกรรมนะตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเป็นกิจกรรมในส่วนของเนี่ย อ่ะเพชร Carnival นะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยผมก็ไม่ได้ต้องเติมนะนะฮะต้องเติมในส่วนตรงนี้นะครับ ก็ ใครเนี่ยนะที่บอกในส่วนของอาทิตย์ที่เจ็ดเนี่ยนะมันก็จะมีในส่วนตรงนี้ให้เราฟรีหนึ่งครั้งนะ ตรงนี้นะอาจจะสองวันครั้งสองวันครั้งนะ เราก็เก็บมาเรื่อยๆอย่างนี้เนี่ยนี่นะนี่นะ ตรงส่วนตรงนี้นะ เดี๋ยวผมผมคิดว่าผมตัดอันนี้ไปก่อนนะ ผมคิดว่าเน็ต เน็ตมือถือเร็วกว่าเน็ตบ้านของผมอีกนะอ่านะพอเราได้ไอตัวสามไอสามเหลี่ยมเนี่ยสามเหลี่ยมสีฟ้าเนี่ยนะเราก็สามารถที่จะนะสุ่มในส่วนตรงนี้ได้เลยนะผมก็หวังว่าเนี่ยจะได้ในส่วนตรงนี้นะ ในส่วนตรง หนึ่งหมื่นห้าพัน เพชรนะ แต่ ดวงของผมเนี่ยมันน่าจะอยู่ในส่วน สองร้อย สามร้อย อะไรอย่างเงี้ยมาดูกันดีกว่านะ ไม่เสียเวลาเลยนะ ก็ สี่ร้อย ก็โอเคนะสำหรับดวงของผมนะ อ่าก็เราสามารถเก็บได้อย่างเงี้ยนะสองวันครั้งสองวันครั้งนะ ในส่วนตรงนี้นะ อ่ามันอยู่ตรงนี้ก็นะแลกนะแลกของตรงนี้นะ ผมคิดว่านะ อันเนี้ยนะต้องเติมเงินนะเพื่อน <laughs> นะเพื่อนเนี่ยต้องเติมเงินนะ ถึงจะแลกของไอ้เหล่านี้ได้นะ ตรงนี้นะครับ นะ สำหรับสายฟรีก็ข้ามไปเลยครับ ไม่มีอะไรมากนะ ในส่วนตรงนี้นะครับ ข้ามไปก่อนนะ และตรงนี้นะเป็นส่วนที่ น่าสนใจนะ แต่ว่าอาทิตย์นี้เนี่ยยังไม่น่าสนใจ ผมคิดว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยน่าจะมีนกนกเขียวมานะ กับอาวุธเขียวเนาะนะ มาได้แล้วนะนะครับ ก็คือ ผ่านไปสองอาทิตย์แล้วเนี่ยนะ ดีที่ผมเก็บไว้นะ ตอนแรกผมคิดว่าจะไม่ซื้อนะ เพราะว่าห้าสิบเศษเนี่ยนะ มันต้องสองหมื่นนะ ทั้งนกทั้งในส่วนของดาบเนี่ย สี่หมื่นนะเพื่อนเยอะมากๆนะ แต่ว่าโชคดีที่ผมเก็บทันนะ แล้วก็ดองไว้นะสำหรับในส่วนของตรงนี้ครับ นี่ในส่วนของเศษนกเนี่ยเนี่ยสำคัญมากเลยนะ เพราะว่าอะไรครับ ตอนที่มาแรกๆเนี่ย ผมจำไม่ผิดเนี่ย ราคามันประมาณสี่ สี่สิบเก้าเหรียญนะ เพราะฉะนั้นมันแพงมากนะ ประมาณพันห้านะพันห้าบาทนะพันห้าร้อยนะพันห้าร้อยบาทนะเพื่อนๆสองชิ้นนี้นะ เนี่ยนะนะ ถ้าซื้อให้ครบเนี่ยครบสองชิ้นเนี่ย ก็ประมาณโอ้โหสามพันได้นะเพื่อนสามพันสี่หกพันได้นะครบเซตนะถ้าซื้อครบเซตนะ วันนี้นะ ประมาณสามพันนะประมาณสามพันนะสองอันนะครบเซตนะ เรามาสายฟรีเราก็ซื้อนะ เพราะว่าเพชรเนี่ยมันได้มาเรื่อยๆนะ ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็รอได้ก็รอนะนะ แล้วเซิร์ฟไหนนะ อาทิตย์ตรงนั้นเนี่ยควรที่ซื้อเก็บไว้มากๆเลยนะ เพราะกว่ามันจะวนมาให้มาครบเศษเนี่ยนานมากๆเลยนะ ซึ่งนะผมบอกได้เลยนะว่าในส่วนของนกเขียวนะกับ นกนกขาวเนี่ย ผมตีเป็นนกขาวแล้วกันนะ status นี่นะ มันแตกต่างกันมากเลยนะครับ ระหว่างนกเขียวกับนกขาวเนี่ยมันแตกต่างกันจริงๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้เศษมาเนี่ยถือว่า เล่นเกมไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมคิดว่าเกมมันจะ เอ่อเหมือนกับ มีอาวุธมาให้เราซื้อแบบนี้เรื่อยๆนะเก็บสะสมเพชรมาเรื่อยๆแบบนี้ดีที่สุดแล้วนะครับก็ตอนนี้เนี่ยสำหรับในส่วนของเพชร Carnival เนี่ยในส่วนตรงนี้ Gem Carnival เนี่ยก็นะจบไปแล้วนะกิจกรรมอาทิตย์นี้ก็ไม่ไม่หวือหวามากนะก็ข้ามไปได้ก็ข้ามนะอ่าเรามาดูในส่วนตรง summon กันนิดนึงนะว่ามีตัวละครใหม่อะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับสำหรับในส่วนของอาทิตย์นี้นี่ก็จะมีในส่วนของมุซันนะแล้วมีในส่วนของ อ่าเทนเงินนะเทนเงินสิเทนเงินนะในส่วนตรงนี้นะแล้วก็อ่าในส่วนคานาเอะนะแล้วก็มีอ่าเกนยะนะเจนยะแล้วก็มีในส่วนของผมจำชื่อไม่ได้นะตัวนี้เราไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะต้องขออภัยนะแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยสามตัวนี้เนี่ยเป็นตัวหลักเลยนะครับแต่สำหรับของผมเนี่ยผมจะเน้นในส่วนของเทนเงินนะเพราะว่าทำแล้วนะสิบ สิบ อะไรนะสิบสิบเอ็ดดาวแล้วนะอีกอีกไม่กี่ตัวนะอีกสามตัวนะก็อีกสองตัวนะอีกสองตัวก็สามารถทำสิบสองดาวได้แล้วนะเพื่อนอ่ะขอให้มันได้เถอะนะสำหรับอ่าเทนเงินนะตรงนี้นะ อ่าไม่ได้นะก็ไม่เป็นไรครับกดฟรีเรื่อยๆก็กดฟรีไปนะกดฟรีไปนะในส่วนตรงนี้นะครับก็ต่อมาก็มาตีบอสตีบอสกันก็เลือกนะในส่วนของทีมที่เพื่อนๆเนี่ยแข็งแกร่งที่สุดนะตรงนี้นะก็ตีไปนะนี่นี่ตีไปให้ได้อันดับที่หนึ่งเนี่ยก็จะได้เหมือนเดิมนะพวกของพวกอะไรเนี้ยตรงส่วนตรงนี้นะครับนี่นะ ถ้าได้ที่หนึ่งปุ๊บเนี่ยก็ได้เนี่ยเพชรตรงนี้วนเรื่อยๆนะผมคิดว่าประมาณสองวันสามวันเนี่ยมันก็จะวนมาอีกนะตรงส่วนตรงนี้นะแล้วก็เราจะได้รางวัลตรงนี้ครับถ้าหากได้แต้มมาเนี่ยเราจะได้ในส่วนของรางวัลตรงนี้นะฮะ นี่ต่อมานี่นะก็จะเป็นในส่วนของอะไรเหมือนเดิมครับก็เหมือนเลือกนะเลือกของเนาะนะในส่วนตรงนี้เนาะว่าเราต้องการของ A B C นะอะไรบ้างนะครับ S A B เนี่ยอะไรนะแล้วก็มาสุ่มนะแต่อย่างที่บอกนะอย่างอาทิตย์ที่เจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยนะผมก็จะบอกนะไม่ต้องหวังนะ S A B เนี่ยยากมากๆนะ ลองกดดูหนึ่งทีนะเอาได้เฉยนะวิกุญแจนี้ดีนะเพื่อนนะในส่วนตรงนี้เนี่ยผมบอกให้เลยนะวันนี้มีดวงนะครับอ่านะฮะต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเนี่ยเติมเงินนะเติมเงินแต่ว่าที่ดีหน่อยมันก็จะมีอันนี้ให้เราเนาะกดรับไปรับไปตรงนี้เนาะนี่รับไปจนให้หมดนะนี่นี่นี่นะฮะ อ่ามันจะมีเงินยี่สิบนะนะ น้อยๆไม่เป็นไรนะสะสมได้ไปเรื่อยๆนะตรงนี้ก็เป็นเติมเงินอีกแล้วนะครับอันนี้ก็เติมเงินอีกแล้วนะอันนี้ฟรีนะฟรีก็เลือกอันนี้ไปเลยนะครับแล้วก็กดไปเลือกรับนะได้ฟรียี่สิบก็โอเคนะนะอ่าต่อมามีเลือกในส่วนของอะไรครับมีเลือกของส่วนเอ่อ นี่ฮะ พวกต้มหูเนาะแต่ว่าโอกาสได้มันน้อยนะนะได้ยี่สิบได้สิบนะนะ อ่าก็สามารถที่จะนี่นะนี่ก็ดีนะหมายถึงว่าสะสมไปเรื่อยๆนะก็ได้ไป นะครับนี่นะ สำหรับตรงนี้เนี่ยนะก็สะสมมาได้เยอะแล้วนะนี่กล่องนี้นะมันในกล่องนี้ก็ต้องสะสมถึงร้อยอันนะถึงสามารถที่จะ แลกได้นะแลกเศษร้อยอันสามารถแลกได้หนึ่งอันด้วยกันนะ เนี่ยสำหรับในส่วนของตรงนี้ที่ผมหาเพชรได้เยอะๆนะผมผมก็กดอ่ารับไปเลยนะครับแล้วก็กดไปนะจนกว่าอะไรฮะจนกว่าที่จะได้ในส่วนของเพชรเนาะนี่เส้นหกหกร้อยนะกับสามร้อยเนี่ยผมก็รับไปนะก็รีไปเรื่อยแบบนี้นะจนกว่าที่จะ ได้นะผมคิดว่ามันมันคุ้มกว่านะที่จะมาได้ร้อยยี่สิบหกสิบเนี่ยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะผมก็นั่นไปนะก็คือเรื่องเนี้ยก็จะได้เพชรเยอะแบบนี้นะครับ ก็สำหรับอาทิตย์นี้ก็ไม่น่ามีเนี่ยนะผมได้นี่มาอีกแล้วนะนี่นะในส่วนตรงนี้นะก็ไม่มีอะไรมากเนาะสำหรับอาทิตย์นี้ก็สบายๆเนาะก็ไม่มีกิจกรรมอะไรที่แบบ หวือหวานะที่ต้องใช้เพชรนะก็เก็บไปได้นะนะฮะตรงนี้นะนะฮะ อ่าเรามาเปิด summon กันนิดนึงนะตรงนี้นะว่าผมจะได้อะไรบ้างนะครับ อ่านะฮะก็มาลุ้นกันนิดนึงนะก็ โอ้นะเกลือแล้วนะอันนี้เจ็ดอันนะผมก็จะพยายามให้ได้ตรงนี้เนี่ยนะสี่สิบห้าอันนะเพื่อแลกชิโนบุอีกตัวหนึ่งนะครับตรงนี้นะอีกตัวหนึ่งเท่านั้นนะครับจะได้เนี่ยเนี่ยอีกตัวหนึ่งเท่านั้นนะสำหรับชิโนบุนะก็จะได้ในส่วนของชิโนบุสิบสองดาวด้วยกันนะตอนนี้ผมมีสิบอ่ามีสามตัวนะอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็สามารถที่จะ เป็นสิบสองดาวได้แล้วนะครับแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยนะลองมาสุ่มกันนิดนึงนะเผื่อที่จะได้ในส่วนของเทนเงินนะครับ อ่ากดไปเรื่อยๆนะก็สบายๆนะไม่ต้อง ซีเรียสนะนะ นี่นะเพราะว่า เกลืออยู่แล้ว นะครับนี่ได้สามสิบสามแล้วนะอีกประมาณสิบสองอันนะก็สามารถที่จะแลกในส่วนของชิโนบุได้นะครับนี่นะ นะครับอันนี้มีในส่วนตรงนี้มานะครับก็สำหรับกิจกรรมนี้ Double Lucky นะในส่วนลอตเตอรี่ตรงนี้เนี่ยนะก็นะใครที่จะได้ในส่วนของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินตรงนี้เนี่ยก็เนี่ย ก็สะสมไปเรื่อยทั้งเซิร์ฟเนาะนะก็ใครที่ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ผมว่าโชคดีมากนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ขอให้ได้เถอะนะอ่านะก็หมุนไปก็เรื่อยๆก็ไม่ต้องใช้อะไรมากนะนะ นี่ได้ห้านะได้ห้าเจมเท่านั้นเองนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะก็เรื่อยๆนะไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตรงนี้นะ ก็หมุนไปสามร้อยครั้งนะถึงว่าสามร้อยครั้งนะก็จะได้ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะไม่ให้คุ้มเท่าไหร่นะนะเพราะว่าต้องเติมเงินไอ้ไม่ใช่ต้องใช้เพชรเนาะก็ข้ามได้ก็ข้ามไปเลยนะนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะก็ชิลๆสบายๆนะตรงนี้เนาะนะ ก็เล่นไปเรื่อยครับ ก็อย่าลืมนะ ก็ไปรีนะรีเนี่ยเนี่ยเหรียญพวกไอ้ที่ใช้เงินในเกมนะ เอาแค่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ที่ผมแนะนำเนาะเอาแค่พวกนี้เนี่ยนะ เก็บไปเรื่อยครับ นะครับ ก็เก็บไปเรื่อยดองไปเรื่อยเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยเหมือนกับมีไอเทมเยอะๆนะ เวลาที่ต้องการใช้จริงๆเนี่ยก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ เก็บไปนะตามที่ผมบอกนะเนี่ย อันนี้คือตั๋ว พี วี พี นะครับ ก็มีเยอะก็ดีเหมือนกันเนาะเหมือนแข่งขันนะในเซิร์ฟที่แบบแข่งขันกันสูงเนาะสามารถที่เอาตั๋วเนี้ยไปในส่วนไปเล่นได้นะครับ นี่นะ ก็ตอนนี้คือเก้าแสนเก้าหมื่นเนาะเก้าหมื่นกว่าจะแสนแล้วนะครับ ในส่วนของ ในในส่วนของตรงนี้เนาะก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ ในเมื่อในส่วนของตรงนั้นยังไม่มาเนาะก็เก็บไปเรื่อยได้นะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้เนี่ย เก็บไปได้นะ ผมซื้อเนี่ยสามร้อยสามร้อยทุกอันเนาะนะ ก็เก็บไปนะ เก็บสะสมตรงนี้ไปจนกว่าที่จะมีในส่วนของ quest เนาะกิจกรรมมานะ ก็ดองดองไปเรื่อยนะ อย่างเช่นในส่วนของไอ้ตัวนี้นะ ในส่วนของชาเนี่ย ผมดองไปพันกว่าแล้วนะ ถ้ามีกิจกรรมมาปุ๊บเนี่ย นะผมเป็นที่หนึ่งแน่ๆนะ ถ้าหากว่าในเซิร์ฟเนี่ย ในเซิร์ฟไม่มีไม่มีสะสมแบบผมนะนะ ในส่วนตรงนี้ผมก็จะได้เป็นที่หนึ่งเนาะนะครับ ก็เรียบร้อยเนาะในส่วนตรงนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะในว่าอ่า ไม่มากก็น้อยนะสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟใหม่เนี่ย มันก็จะวนไปเรื่อยแบบนี้นะ เหมือนกับผมเล่นก่อนเนี่ยนะเซิร์ฟแปดเนี่ยก็จะเท่าๆกับเซิร์ฟที่เซิร์ฟหนึ่งเนาะนะ ก็ดูไปนะครับสำหรับเหมือนกับ search เซิร์ฟใหม่ปุ๊บเนี่ยอาทิตย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีอะไรบ้างนะ ก็หวังว่าในส่วนของตรงนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ